ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับช่วงค่ำๆนะครับ วันนี้ทางร้านของเราก็ จะมารีวิว ให้ดูอีกนะครับว่าเครื่องหลวมราคาเท่าไหร่กันอีกทีนะครับ อ่าเที่ยวก่อนทางร้านของเราก็จะอาจจะให้รายละเอียดไม่เพียงพอนะครับว่าเครื่องตัวนี้รุ่นนี้เครื่องหลวมราคาเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะพามาชมทีละตัวเลยนะครับ
โอ้ขายตาม
อ่าคือ โซนนี้จะเครื่องขายตามสภาพนะครับว่ารุ่นไหนรุ่นไหนบ้างนะครับ เอามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง Hino ดับเบิลยู โอ สี่ ดี นะครับเครื่อง Hino ดับเบิลยู โอ สี่ ดี นะครับ ตัวนี้ทางร้านของเราขายเครื่องเฉพาะเครื่องนะครับเฉพาะเครื่องทางร้านของเราก็ตั้งอยู่ประมาณอ่า ตัวนี้ตั้งอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองหมื่นสองพัน บาท เฉพาะเครื่องนะครับเครื่อง ดับเบิลยู โอ สี่ ดี นะครับ อ่าตัวแรกนะครับตัวนี้เครื่องติดนะครับแต่เป็นเครื่องมีไอออกนะครับราคา สองหมื่นสองพัน บาทพร้อมต่อรองได้นะครับ ถ้าจะบวกเกียร์ก็ อ่าลูกละหมื่นกว่านะครับพร้อมเกียร์ฝากนะครับตัวนี้ อ่ะมาดูตัวที่สองเลยนะครับ พวกนี้ขายตามสภาพนะครับ เครื่องมีไอนะครับเครื่องมีไอ ตัวต่อไปก็จะเป็นเครื่องอ่า สี่ บี บี หนึ่งร้อยแรงนะครับร้อยแรงฝาขาวนะครับทางร้านของเราอ่าเปิดราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ เครื่องพวกนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบว่าเครื่องมีไอพูดง่ายก็เครื่องหลวมนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ เครื่องร้อยแรงฝาขาวนะครับตัวนี้
ขายตามสภาพนะคะได้แล้วนะ
ขายตามสภาพเครื่องติดได้ทุกตัวนะครับเครื่องหลวมนี่ครับ อ่ามาดูตัวต่อไปนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นร้อยแรงฝาขาวเหมือนกันนะครับเฉพาะเครื่องนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ พร้อมไดชาร์จไดสตาร์ททุกตัวนะครับถ้าไม่มีทางร้านของเราก็จะหาให้นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ตัวนี้ติดปะ
ติด เครื่องติดทุกตัวนะครับแต่มีอาการหลวมมีไอออกนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น สี่ บี ซี สอง นะครับ เครื่องหลวมกันนะครับมีไอออกนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทไดชาร์จไดไดสตาร์ทเราให้หมดนะครับ ไดชาร์จไดสตาร์ทให้หมด
เครื่องติดนะคะ
เครื่องติดครับเครื่องติด
ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ
อ่ามาดูตัวต่อไปนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง อีซู สี่ บี ซี สอง เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ติดได้ทุกตัวเครื่องมีไอนะครับพวกนี้ติดได้ทุกตัวเครื่องมีไอพร้อมไดชาร์จไดสตาร์ท ให้ครบนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น สิบสี่ บี นะครับ สิบสี่ บี ราคาเครื่องมีไอนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทไดชาร์จไดสตาร์ทครบเรียบร้อยนะครับพร้อมติดทดลองได้แต่เน้นย้ำเครื่องหลวมขายตามสภาพพวกนี้ครับขายตามสภาพ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นพวก หก วี บี นะครับ หก วี บี พวกนี้ก็เครื่องก็จะมีอาการหลวมนะครับ ขายตัวละ สองหมื่น ไดชาร์จไดสตาร์ทมีครบเครื่องติดได้นะครับ ตัวละ สองหมื่น บาท เครื่องมีควนนะครับ มีไอพวกนี้ ตัวนี้อ่าตัวต่อไปอ่ายังไม่ทดลองนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ทดลองเรียบร้อยแล้วครับ อ่าตัวนี้เครื่อง Hino อี เค ร้อยนะครับ เครื่องโม่ปูนนะครับ ตัวปั่นโม่ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมีตัวปั่นโม่ด้วยนะครับ ตัดลงจากรถโม่ปูน อ่าตัวนี้ขายตามสภาพเครื่องติดได้แต่ปั๊ม ปั๊มจะเร่งเองนะครับ ตัวนี้ปั๊มค้างนะครับ พูดง่ายๆ อ่าของเราก็ขายอยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท เครื่องทุกตัวของทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ หรือช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงนะครับ ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ อี เค ร้อยนะครับ Hino อี เค ร้อยนะครับ เอฟ ซี หรือลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม มาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเราจะขึ้นไว้ที่หน้าจอช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงนะครับ อ่าตัวนี้ ขายตามสภาพอ่า พี ดี Turbo นะครับ เครื่องยังไม่ได้ทดลองนะครับ ตัวนี้ขายตามสภาพก็ตั้งราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับเทอร์โบนะครับ นี่แหละครับอ่ามาดูต่อตัวต่อไปนะครับ เครื่องที่หลวมนะครับ นิสสันตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั่นโม่นะครับ สี่หมื่น บาทนะครับ ราคา สี่หมื่น บาทเองนะครับนิสสัน พี ดี หก นะครับเทอร์โบ สภาพสวยๆเลยนะครับ ครับ ทำตัวหน่อยเดี๋ยวเจ๊ละ อันนี้งานที่ อ่ามาดูเครื่อง สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ มาดูเครื่อง สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ นะครับ เครื่องตัวนี้เฉพาะเครื่องนะครับ เครื่องติดได้นะครับ ตัวนี้ เสียอ่าตัวนี้ก็จะพูดง่ายหลวมนะครับ มีไอออกนะครับ เฉพาะเครื่อง สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบ ทางร้านของเราตั้งราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเอง ไม่ได้เกียร์นะครับ เฉพาะเครื่อง ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ ต่อรองได้ทุกตัว เครื่องสี่
ค่า
บี อี หนึ่งร้อยสิบ ฝาดำ
ค่าร่วมเกียร์ตัวนี้นะ
อ่าร่วมเกียร์ตัวนี้บอกา อ่าตกประมาณ สามหมื่นห้าพัน ครับ เครื่องเกียร์ สามหมื่นห้าพัน ครับตัวนี้ เฉพาะเครื่อง สองหมื่นห้าพัน บาท เครื่องติดได้นะครับ ติดได้ ที่เราพามาชมพวกสี่สูบติดได้หมดทุกตัว ครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ สามหมื่นห้าพัน ถ้าไม่เอาเกียร์ก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สำหรับ สี่ บี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ติดได้นะครับ เน้นย้ำเครื่องติดได้ทุกตัว สำหรับเครื่องสี่สูบนะครับไม่ใช่เครื่องหกสูบใหญ่ อ่ะมาดูต่อไป อ่าตัวนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้แท่นเพาอีสูสองร้อยนะครับ แท่นเพาอีสูสองร้อยนะครับ ราคาไม่แรงครับตัวนี้ราคาทางร้านของเราก็ตั้งอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทครับพร้อมต่อรองนะครับ อีซูสองเพานะครับ ราคา เจ็ดหมื่น บาทพร้อมต่อรองนะครับ อ่าตัวนี้เพิ่งตัดกำลังทำความสะอาดให้นะครับตอนนี้ กำลังทำความสะอาด ราคาไม่แรงนะครับ เจ็ดหมื่น บาทเน้นย้ำพร้อมต่อรองนะครับต่อรองได้นะครับ นี่ครับสภาพอีซูสองเพานะครับ ยิง ดี แอล ได้นะครับตัวนี้ครับ สามท่อนนะครับตัวนี้ นี่นะครับสภาพนะครับ อ่ะมาดูสโลอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอินเตอร์สาม speed นะครับเพิ่งตัดลงจากรถนะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ อ่าราคา สองหมื่นสองพัน นะครับตัวนี้สโลอินเตอร์สาม speed ถ้าลูกค้าท่านใดไม่เข้าใจหรือว่าจะโทรมาสอบถาม กับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราได้นะครับ เบอร์โทรก็จะปรากฏขึ้นไว้หน้าจอนะครับ โทรมาสอบถามได้ก่อนก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับอะไรเกี่ยวกับเครื่องทุกตัวนะครับ ครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับพวกอะไรรถบรรทุกต่างๆของทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ